เป็นไงบ้างคะพี่วันนี้ เอ็ม วี
ตื่นเต้นมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้น้องอิงโกะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี นะครับผม เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบอะไรแบบนี้ค่ะแบบตลกตลกสนุกหน่อย
อ่า ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงหน้ามาใหม่ครับเดี๋ยวเพลงหน้ามาใหม่
ไม่เครียด ยินดีค่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
รถไล่ครับ จอดจอดไม่ดีครับ
ลงไป โดนไล่ที่จอดรถ
จอดคล่อม เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสียช่วยด้วยค่ะไม่ได้แล้ว สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในกอง เอ็ม วี เพลงลูกสาวพ่อผมขอนะครับ ของพี่บอลณดลนะคะ
สวัสดีครับครับลูกเคยพอมาละงับขอลูกสาวคนนะครับผมรักจริงไม่หลอกสวัสดีครับครับคือว่าผมนั้นรักรักลูกสาวแม่นั้นงับงับอยากขออนุญาตสักที
อิงโกะก็ได้มาเป็นน้องนางเอก เอ็ม วี นะคะ เป็นลูกสาวมาเฟียที่มีเรื่องราวความรักที่ต้องผ่านด่านทดสอบจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยที่ก็จะมีพี่บอลณดลนั่นเองที่มาเป็นแบบผู้ชายที่แบบมาสู่ขอเราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้แต่งหน้าทำผมแต่งตัวเสร็จแล้วก็กำลังจะไปเริ่มถ่ายกันนะคะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า ไปครับ
เป็นไงพ่อแม่ของเธอจะดุไหมจะไรหรือจะดีสิบนิ้วพนมมือไว้
เตรียมตัวนะ
สวัสดีครับครับลูกเคยพอมาละงับขอลูกสาวคนนะครับผมรักจริงไม่หลอกสวัสดีครับครับคือว่าผมนั้นรักรักลูกสาวแม่นั้นงับงับอยากขออนุญาตสักทีผมจะดูแลอย่างดีแน่นอนผมเป็นคนจริงพูดแล้วไม่ชอนผมไม่แค่น้อง
สวัสดีครับ
that's all I want ผมจะไม่ทำ
คัดครับอ่าเพลงหยุด
ได้เลยแหละ
อ่า
อยู่อ่ะเมื่อกี้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พระเอกของเรานะคะเป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
นี่
เอ็ม วี
ตื่นเต้นมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้น้องอิงโกะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี นะครับผม แล้วน้องไม่เอาค่าตัวด้วยผมแบบว่ารู้สึกเกรงใจ
แค่ได้มาก็ดีใจแล้วค่ะ
อุ้ยโจทย์พี่พี่โจทย์นะ
มีบันทึกไว้ด้วยอันนี้
<laughs> ครับผม เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สนุกค่ะแค่เพิ่งเริ่มแบบ
เคยเคยเล่น เอ็ม วี แบบคนอื่นมากี่กี่ เอ็ม วี แล้วครับ
สามค่ะ
ในสามเพลงนั้นคิดว่าเพลงใครดีที่สุด
โอ้ย
<laughs>
ทุกคนดีหมดเลย
ใช่ไหมล่ะ
ดีหมดเลยแต่ว่าแบบมีเวเป็นของตัวเอง อันอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะ
จริงครับ อ่า
แบบได้แสดงที่แบบเป็นตัวเราเองด้วย
อ๋ออ๋อเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม โอเคครับ
ใช่ค่ะ ชอบอะไรแบบนี้ค่ะแบบตลกตลกสนุกหน่อย
อ่า ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงหน้ามาใหม่ครับเดี๋ยวเพลงหน้ามาใหม่
ไม่เครียด ยินดีค่ะ พูดแล้วนะคะเนี่ย
ยินดีค่ะ
ไปรอดูซีนต่อไปกันเลยค่ะ
ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอฟังแป๊บ
เขาจะได้ยินอะไร
ประกาศตามหาเจ้าของรถนิสสันครับ
จริงเหรอ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เออโดนไล่ครับจอดจอดไม่ดีครับ
รถไล่ที่จอดรถ
จอดคล่อม
พร้อม and เพลงมา Action
เราผมก็ไม่กิน
แหม อันแรกก็เอาซะแล้ว
ตอนส่งซิกนั้นนี่ยังดีเลย
คนได้
And action
เราผมก็ไม่กินบุหรี่ผมก็ไม่สูบอะไรที่มันไม่ดีผมจะทำให้ถูกทำอาหารก็เป็นจะทำให้เธอทุกเย็นจะเป็นคนดีผู้หญิงคนนั้น
ออกมาพี่ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในรายการล่าท้าผีนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่ในเออเป็นร้านอาหารเก่า
เป็นร้านอาหารจีนที่เก่าแก่ในย่านนี้นะคะก็ บรรยากาศเป็นไง
พี่แจ็คพี่แจ็คสัมผัสสัมผัสอะไรได้บ้างไหมครับ
เอ่อตอนนี้พี่ว่าพี่ได้กลิ่นแล้วพี่ป๋องอะครับ
พี่ไม่พี่ป๋องเหรอโอ้โห พี่ป๋องอยากกลับบ้านมากเลยครับ
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายแล้วครับ
หมายถึงไม่ถ่ายอันนี้แล้ว
ใช่ไม่ถ่ายเลยกล้องกล้องเดียวไม่ได้
หยอกเล่น
เป็นยังไงบ้างฮะฉากเมื่อกี้
ตลกมากค่ะพี่หนูหลุดขำไปด้วยอ่ะเมื่อกี้พี่บอลเล่นธรรมชาติเกินอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะนักแสดงมืออาชีพ
สุดยอด
เราเล่นตลกได้ไหม
นิดหน่อย
คำผวนนะคำผวนได้ไหม
คำผวนได้อันนี้ได้
อย่างเกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสียมะม่วง
mango
มีด
อีโต
หม้อ
อืม อังโลเราเรียนจบที่ไหนมาเนี่ย
มสวค่ะ
ไม่มีแบบปอตรีเอ่อโตลอนโตปอโทอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
แล้วพี่เรียนจบที่ไหนมาคะ
โอ้ยเยอะเลยครับปอตรีนี่พี่ไปเรียนที่เม็กซิโก
โห มหาลัยอะไรคะเนี่ย
ปอโทพี่นะปอโทพี่ก่อน
ฮะ
อย่าเพิ่งทิ้งกันดิ
พี่เรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
เรียนจบโอ้ปอตรีนี่พี่เรียนอยู่เม็กซิโกครับผม
โหแล้วปอโทคะ
พี่ไปเรียนฝรั่งเศส
โหแล้วแล้วปริญญาเอกคะ
ปอเอกเออพี่ไปเรียนที่จาการ์ตาครับผมแล้วพี่ก็มาบ้าอยู่รายการนี้แหละเฮ้ นี่เป็นไงช็อตเองด้วย
เฮ้ยน่าจะประมาณนี้ค่ะเล่นโชว์ตลกสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
เพราะว่า
ญาติเราเยอะไหมญาติญาติเยอะไหม
เยอะ
มีใครบ้างป้านิดป้าน้อยอะไรมีไหม
ป้านิดป้าน้อยป้าหน่อยป้านาป้าป้าแบงค์ป้า
โอ้ป้าแบงค์
ป้าแถวบ้าน
อ๋อ
ป้าแถวบ้านชื่อป้าแบงค์
ป้าแบงค์ ที่ขายผัดกะเพรา
ใช่ค่ะบ้านพี่ก็มีนี่ใช่ไหม
ไม่มีพี่อยู่คนเดียว
ช่วยด้วยครับไม่ได้แล้ว อร่อยมากเลย ก็ไปสมทบกับมื้อเที่ยงเมื่อกี้นี้กับข้าวโพดทอดที่กินไปนะคะ ก็ อิ่มพอดีค่ะ กลับบ้านไปขึ้นรถน่าจะ เรียบร้อย หนังท้องตึงหนังตาหย่อน เมื่อเช้าตอนแต่งหน้าแบบหย่อนมากเลยเรียบร้อย พอแต่งเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บโอเค ค่อยกลับมาเข้าร่องเข้ารอยค่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ ที่เรากินเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ก็มีส่วนประกอบแบบหลากหลายมากๆ แล้วยิ่งแบบว่าพี่บอลป้อนเมื่อกี้นะคะ เป็นแบบว่าเป็นคู่ของเราใน เอ็ม วี เรื่องนี้นะคะ ก็ยิ่งแบบว่าโอ๊ยอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยไม่ทำอาหารเก่งจังเลย อร่อยนะคะ เธอทำได้ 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 ยิ้มไว้ ค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะก็หมดคิวของอิงโกะแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่บอลวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ สนุกมากๆครับผมได้เล่นแบบฉากตลกตลกเยอะใช่ไหม
จริงได้ทำอะไรที่ปกติไม่ค่อยได้ทำขอบคุณมากๆที่
อืม
ที่ชวนมาทำ เอ็ม วี น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาพใหม่ๆสำหรับตัวหนูมากเลย
อืม ดีดีใช่ไหมครับ
ดีค่ะดีดีดี
ทำไมถึงเป็นน้องอิงโกะคะ เอ็ม วี นี้
คือผมคิดไว้แล้วผมผมอะเหมือนเขาถามว่าอยากได้ใครผมก็เลยนึกถึงน้องอิงโกะคนแรกเพราะว่า
เอ้ย
อยากได้เป็น feel แบบ feel ลูกสาวอะ feel แบบตาเล็กตาน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยเลือกน้องอิงโกะมา
อือขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝาก เอ็ม วี ครับผมลูกสาวพ่อผมขอนะครับทาง YouTube บอนนาดลครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผมฝากด้วยครับ
เย้ฝากเพลงพี่บอลด้วยนะคะ ไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะคะ เอ็ม วี น่ารักมากๆค่ะ
นี่เป็นไงแล้ว
จะได้เห็นพี่บอลในหลากหลายบทบาทด้วย ยังไงวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่บอลต่อค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย